ครับสวัสดีครับพี่น้องนักสะสมทุกท่านครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับจากทางช่องธนะพัฒน์ ชาแนลนะครับ ก่อนอื่นนะก็ต้องขอฝากพี่น้องนักสะสมทุกท่านนะช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารจากทางช่องของเรานะครับ ครับวันนี้นะครับเราจะมาประกาศรับซื้อเหรียญ1บาทนะครับ นะฮะให้ราคา 50,000 บาทนะครับมีลักษณะเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราติดตามดูกันนะครับ ก่อนอื่นนะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตรายการที่เรายังเปิดรับซื้ออยู่นะครับว่ามีรายการอะไรบ้างนะครับ นะ แล้วก็ต้องขอฝากพี่น้องนักสะสมทุกท่านนะครับ นะ กรุณานะครับดูคลิปกันให้จบก่อนนะครับ นะ ดูคลิปกันให้จบก่อนนะครับ จะได้เข้าใจนะครับ นะว่าช่วงไหนเราช่วงแนะนำช่วงไหนเราเป็นช่วงรับซื้อนะครับ นะครับมาอัปเดตรายการที่ยังเปิดรับซื้ออยู่นะครับ ก็มี EP 260 261 262 263 264 265 266 267 268 269 270 271นะครับ รายการเหล่านี้นะครับทางช่องของเรานะฮะยังทำการเปิดรับซื้ออยู่นะครับ หากพี่น้องนักสะสมท่านใดสงสัยอย่างไรนะครับเข้าไปเปิดทวนดูตามรายการที่บอกไว้นะครับ เผื่อท่านมีเหรียญตามที่เราต้องการนะฮะ จะได้ไม่พลาดโอกาสและไม่เสียโอกาสกันนะครับ เผื่อทางช่องของเราปิด รับซื้อเป็นบางรายการนะครับ จะได้ไม่มาเสียความรู้สึกกันทีหลังนะครับ นะ ครับแล้วต้องขอขอบคุณนะครับ FC ทุกท่านเลยนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยดีเสมอมานะครับ ครับมาดูช่วงแนะนำกันก่อนนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำเกี่ยวกับเหรียญนะฮะ เป็นที่นิยมเล่นหาและมีราคานะครับ นี่คือเหรียญ25 สตางค์นะครับด้านหลังเป็นรวงข้าวนะครับ ลักษณะเหรียญแบบนี้นะครับ มีการเล่นหากันนะในกลุ่มนักสะสมนะครับ นะเหรียญลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าเหรียญปั๊มเคลื่อนนะครับปั๊มเคลื่อนนะครับ ปั๊มเคลื่อนหรือปั๊มผิดพลาดนะครับ เหรียญลักษณะนี้เกิดจากการผลิตนะครับ นะ ปั๊มเคลื่อนเป็นยังไงนะฮะสังเกตดูที่ตัวเหรียญนะครับ นะ เป็นการปั๊มเคลื่อนหนีจาก center เหรียญนะครับ นะครับ นะ ไม่ตรงกึ่งกลางเหรียญนะครับนะ ไม่ว่าจะเป็น ด้าน ล่างด้านบนนะ การปั๊มผิดพลาดนะครับ ครับเรามาดูอีกหนึ่งเหรียญนะครับ นี่คือเหรียญ1บาทนะครับเหรียญ1บาทรัชกาลที่9นะครับ ปี57นะครับ เหรียญนี้ปี57นะครับ เหรียญนี้ทำไมมีการเล่นหากันนะครับ ปี57ทำไมมีการเล่นหากันแล้วนะครับจริงๆแล้วเล่นกันอยู่ปีเดียวคือปี29นะครับ ปีนี้ปี57ทำไมมีการเล่นหานะครับสังเกตดูนะครับ นะ เหรียญนี้มีลักษณะพิเศษนะครับ คือด้านหัวด้านก้อยหันขึ้นทิศทางเดียวกันนะครับ นะ ด้านหัวด้านก้อยหันขึ้นทิศทางเดียวกันในกลุ่มนักสะสมนะ นิยมเรียกกันว่าเหรียญพระเศียรตรงนะครับเหรียญพระเศียรตรง นะครับ ไม่ว่าจะเกิดขึ้นกับปีพศใดนะครับ นะไม่ว่าจะเกิดขึ้นกับปีพศใดนะครับที่มีด้านหัวด้านก้อยหันขึ้นทิศทางเดียวกัน เมื่อไหร่นั้นนะครับ เหรียญนั้นจะมีราคาทันทีนะครับ เพราะปกติธรรมดาแล้วเหรียญหมุนเวียนทั่วไปนะครับด้านหัวด้านก้อยจะหันสลับกัน แต่เหรียญนี้นะครับ ด้านหัวด้านก้อยหันขึ้นทิศทางเดียวกันนะครับ ถึงทำให้มีราคาเล่นหานะครับ ในกลุ่มนักสะสมนะจะนิยมเล่นหาและเก็บสะสมนะครับ ครับ วันนี้ก็คงจะพอได้ความรู้กันบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูช่วงรับซื้อกันเลยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ วันนี้เราจะมาประกาศรับซื้อเหรียญ1บาทนะครับ เหรียญ1บาทรัชกาลที่9นะครับ นี่คือด้านหน้าของเหรียญ1บาทนะครับ ด้านหน้าเป็นพระเศียรเล็กนะครับ นะเป็นพระเศียรเล็ก บอกไว้ก่อนนะครับพี่น้องนักสะสมท่านใดพบเจอนะครับไม่ว่าจะเป็นพระเศียรเล็กหรือพระเศียรใหญ่นะครับ นะ ถ้ามีเนื้อโลหะเป็นเนื้อทองคำเมื่อไหร่นะครับ นะถ้ามีเนื้อโลหะเป็นเนื้อทองคำเมื่อไหร่นะครับ ส่งรูปมาประเมินราคากับทางช่องของเรา นะเรายินดีรับซื้อนะครับให้ราคา 50,000 บาทนะครับให้ราคา 50,000 บาทนะครับ นี่คือลักษณะด้านหน้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะด้านหลังนะครับ เห็นไหมครับ เหรียญนี้นะครับเป็นปีพศ 2536 นะครับ ปีพศ 2536 นะครับ ที่มีเนื้อโลหะเป็นเนื้อทองคำนะครับ นะที่มีเนื้อโลหะเป็นเนื้อทองคำ นะครับ เราให้ราคา 50,000 บาทนะครับ นะเดี๋ยวจะชี้แจงให้เข้าใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญนะครับปีพศใดนะครับที่มีโลหะเนื้อทองคำลักษณะเป็นเนื้อทองคำแบบนี้นะครับเรายินดีรับซื้อนะครับยินดีรับซื้อนะครับ นะไม่ว่าปีพศใดนะครับที่เป็นเนื้อทองคำให้ราคาสูงสุด 50,000 บาท หากพี่น้องนักสะสมท่านใดมีนะครับก็ส่งรูปมาประเมินราคากันทางไลน์ก่อนนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะก็ขอฝากพี่น้องนักสะสมทุกท่านไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอให้พี่น้องนักสะสมทุกท่านนะครับจงประสบโชคดีมีความสุข พบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับเข้ามาในชีวิตและครอบครัว สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ